การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางพัชรินทร์ ไกรยสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนที่มีเป้าหมายให้ผู้เรียนทุกกลุ่มวัย ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐาน มีทักษะที่จำเป็นของโลกอนาคต สามารถแก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิผล มีวินัย ใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต เป็นพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ และได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง เก้าจุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานผู้บริหารสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายและเหมาะสม หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถบริหารจัดการงานทั้งสี่ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผ่านหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนและสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้และเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้า ส่งเสริม สนับสนุน ในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูสามารถพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยครูจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงประกาศใช้ มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานของสถานศึกษา ตามบริบท โดยให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการและรับผิดชอบร่วมกัน มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา หลักสูตร สถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำการรายงานผลการประเมินตนเอง และตามคำแนะนำของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อประกันคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียน ให้คณะครูจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดให้มีการวัดผลประเมินผล ตามกำหนดในแผนงาน มีผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่าน การเขียนสูงขึ้น ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานทั่วไป จัดทำคำสั่ง มอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายของผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน โดยผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา มีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมุ่งแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนอย่างเหมาะสม ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการดำเนินการวางแผนพัฒนาสถานศึกษา จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุและสินทรัพย์ มีการใช้เงินตามแผน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม มีการรายงานประเมินผล มีการประชุมวางแผน เพื่อกำหนดทิศทางพัฒนา กำหนดจุดเน้น เป้าหมายการพัฒนา ความสะอาด และสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีแผนงาน โครงการกำหนดผู้รับผิดชอบ มอบหมายดำเนินกิจกรรม ที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนา ความสะอาด และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ให้การส่งเสริมและสนับสนุนครู นักเรียน มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการระดมทุนและทรัพยากรจากชุมชน ศิษย์เก่า และหน่วยงานภายนอก ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีงบประมาณในการพัฒนาสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ในสถานศึกษาให้น่าอยู่ ร่มรื่น สวยงาม สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมที่สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลและสามารถเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้จัดตั้งเครือข่ายผู้มีส่วนร่วมพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า หนึ่ง ครั้งต่อภาคเรียน มีการประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐ และเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากองค์กรภายนอกไม่น้อยกว่า ห้า โครงการต่อปี ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของตนเอง สอดคล้องกับสภาพปัญหา หรือความต้องการ จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา โดยมีการอบรมออนไลน์ ตามแผนพัฒนาตนเอง ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Zoom Meeting Google Meet และได้นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกลุ่มพัฒนาวิชาชีพครู ทั้งกลุ่มไลน์และกลุ่มเพจต่างๆ มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมทางวิชาการในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สร้างและพัฒนานวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ ตลอดจนนำนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้มาจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าสามารถนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี มาปรับใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถนำความรู้ ทักษะมาแก้ปัญหาในการบริหารจัดการ มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมในการบริหารที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในสถานศึกษาในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำประเด็นท้าทายไว้สองประเด็นดังนี้ ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาครูสู่ครูมืออาชีพ เรื่องการพัฒนาทักษะการใช้แอปพลิเคชันในการจัดการเรียนรู้ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง ตามที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาต้องการพัฒนาเรื่องการพัฒนาจิตศึกษาในการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างถูกต้อง ตามระเบียบแบบแผน มีประสิทธิภาพ และมีกระบวนการทำงานที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และสามารถใช้เป็นตัวอย่างที่ดีได้ ทั้งในหน่วยงานและต่างหน่วยงาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการดำเนินงานสมาคมฌาปนกิจสมาชิก เขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสอง สพอ รุ่นที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคณะกรรมการการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลโคกกลาง รพสต หนองแวงใหญ่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา กตปน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการดำเนินงานสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานี สพอ รุ่นที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นรองประธานคณะอนุกรรมการ การสนับสนุน การบริหารจัดการระยะยาว สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการพัฒนาท้องถิ่น อบต.โคกกลาง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นประธานคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน สี่ ราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะกรรมการพี่เลี้ยงที่ปรึกษา โคชชิ่งทีม ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปี องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความซื่อสัตย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตั้งใจปฏิบัติงานเพื่อตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความมุ่งมั่นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล กล่าวคือ ยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลา และอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหวิริยะ กระตือรือร้น มีความรับผิดชอบในหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีน้ำใจช่วยเหลือ มีความห่วงใย มีความเอื้ออาทรต่อครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ในการดำรงชีวิต ข้าพเจ้ายึดหลักในการครองตนตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำรงชีวิต ได้ยึดหลักตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง ให้เกียรติต่อทุกคนเสมอภาคกัน สร้างความรักความสามัคคีกันในองค์กร ยึดหลักการมีส่วนร่วม และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน จนเป็นที่ยอมรับทั้งในหน่วยงานและต่างหน่วยงาน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายบริหารสถานศึกษา หากมีข้อมูลใดที่ท่านยังต้องการเพิ่มเติม โรงเรียนยินดีพร้อมจะให้ข้อมูลแก่ท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมาเยือนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ